สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นี่ฮะพี่แม็กขออนุญาตพาทุกคนมานอกสถานที่กันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่แม็กอยู่ที่งานแถลงข่าวเปิดตัว product ใหม่ของแบรนด์ซัมซุงซึ่งวันนี้เขาบอกว่าเขาจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่แล้วก็เปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่ด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้พี่แม็กพาไปดูบรรยากาศกันนะครับ
ในที่สุดก็เปิดตัวในบ้านเราอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S24 FE ซึ่งในรอบนี้เนี่ยมาด้วยกันทั้งหมด 3 เฉดสีเลยนะ พร้อมกับจุดเด่นถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 8K ส่วนใครที่กำลังรอ Samsung Galaxy Tab รุ่นใหม่ รอบนี้ก็มาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับนั่นก็คือ Samsung Galaxy Tab S10 Plus แล้วก็ Samsung Galaxy Tab S10 Ultra ที่มาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการใช้งาน AI ด้วยนะ
และนี่คือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของ Samsung Thailand นั่นเองนะครับ Samsung Galaxy S24 FE นะครับ รอบนี้เขาจะเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ นั่นก็คือสี blue นี่ สีมิ้นท์นะครับ แล้วก็สีกาไฟนะครับผม ก็จะมาพร้อมกับสีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีดำเลยนะครับ ตัวแรกแอบชอบสี blue นะ สี blue จะออกแบบสีฟ้าๆอ่อนๆ ดูแบบว่าพรีเมียม ดูแบบว่าวัยรุ่นวัยใจดี เรื่องของวัสดุเรื่องของ งานคุณภาพต่างๆเนี่ยก็ยังคงทำออกมาได้ดีนะครับ ดูพรีเมียมตามแบบสไตล์ของ Samsung แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะจ๊ะ โอ้สวยมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็นการทดสอบวิดีโอของ Samsung Galaxy S24 FE นะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเขาก็จะให้ วิดีโอความละเอียดสูงมาถึง 8K เลยนะทุกคน จะบอกว่าน้องนางแบบนี้ น่ารักมากๆนะครับผม
ส่วนสเปคกล้องของ Samsung Galaxy S24 FE นะครับ ก็จะมีกล้องหลังมาให้ทั้งหมด 3 ตัว มีกล้องหลักมาให้ 50 ล้าน Ultra Wide 12 ล้าน แล้วก็เลนส์ tele มาให้ 8 ล้านนะครับ เลนส์ tele สามารถถ่าย Optical Zoom ได้ทั้งหมด 3x แล้วก็สามารถซูมได้สูงสุดถึง 30x เรียกได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ย ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนซูมได้ไกลๆน่าจะชื่นชอบกันนะครับ นอกจากนี้ในรุ่นนี้ก็ยังรองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 8K สายคอนเทนต์คนไหนที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่สามารถอัดวิดีโอได้ความละเอียดสูงๆแล้วต้องการ crop ภาพไปใช้ต่อ รุ่นนี้พี่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์กันอย่างแน่นอนนะครับ
ทุกคนครับแล้วก็อีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจนะครับ ที่แม็กอยากจะพาทุกคนมาดูก็คือ มุมของระบบ ระบายความร้อนของเขานะครับ Vapor Chamber ซึ่งในรอบนี้เนี่ยในรุ่น Samsung Galaxy S24 FE เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีการใส่ตัวแผงระบายความร้อนมาได้ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นท็อปอย่าง Samsung Galaxy S24 Ultra ถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวแม็กพามาดูนะทุกคนว่ามันใหญ่ขึ้นจริงหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็คือ Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับที่เป็นรุ่นท็อปของเขานะครับ ส่วนซ้ายมือคือ Samsung Galaxy S24 FE นะครับ เราจะเห็นได้ว่าแผง Vapor Chamber ที่ใส่มาเนี่ยจะใหญ่กว่าในรุ่นท็อปของเขาอีกนะครับ ซึ่งหมายความว่าเวลาที่เราใช้งาน ในรุ่น Samsung Galaxy S24 FE ไม่ว่าเราจะเล่นเกมถ่ายรูประบายความร้อนได้ดีกว่าในรุ่นผ่านๆมานั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเด่นของ Samsung Galaxy S24 FE นะครับ
งานนี้นะครับ นอกจากจะเปิดตัว Samsung Galaxy S24 FE รุ่นใหม่แล้วเนี่ย อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือแท็บเล็ตรุ่นใหม่ของเขานั่นเอง โดยในรอบนี้นะครับ ทาง Samsung ก็จะเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับก็คือ Samsung Galaxy Tab S10 Plus แล้วก็ Samsung Galaxy Tab S10 Ultra นะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับก็จะชูจุดเด่นในเรื่องของการใช้งาน AI เป็นหลัก แถมยังมาพร้อมกับชิปเซ็ตที่น่าสนใจด้วยนะครับ นั่นก็คือ MediaTek Dimensity 9300 Plus ทำงานคู่กับ AI เร็วและแรงแน่นอน แถมเราดูหนังเนี่ยเขายังมี AI boost เสียงมาให้ด้วยนะ เมื่อกี้ดูหนังแบบไม่มี AI นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแตกต่างกันยังไง เห็นไหมฮะ เสียงพูดดังขึ้น
เราแบบจดโน้ตมามันอาจจะไม่ค่อยตรง ทีนี้เราอาจจะ กดตรงเนี้ย เราก็คลุมมัน คลุมมันปุ๊บ เรากดตรงนี้นะคะ เรากดเป็น align handwriting อ่ะ อันนี้มันก็ทำให้บรรทัดมันตรงมากขึ้น นะคะ จะเป็นอันนี้
อืม
อันนี้อาจจะไม่ชัด เดี๋ยวหาอีกอันหนึ่ง อันนี้นะคะ กดตรงนี้ แล้วก็คลุม ปึ๊บ กด 3 จุด แล้วก็ align handwriting ให้เขาสรุปให้ เราก็สามารถให้ AI ของแท็บเนี่ยช่วยได้ โดยการกดที่ดาวตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเป็น summarize ทีนี้ generate summary แล้วเราก็จะได้เป็น แบบนี้ เป็น bullet สรุปให้ย่อให้แบบนี้เลยนะคะ
นะฮะน้องนิวของเรา ไอนิวซีเฮดนะฮะเป็นไงบ้างครับ
ของดีพี่
ของดีรอราคาอย่างเดียวใช่ไหมว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ
อ่า
นะครับผม
อืม
นิวได้สีอะไรอ่ะ
สีฟ้าเลยพี่
อันนี้คือสีฟ้า
สีจุดเด่นเลยนะ
สีจุดเด่นสีฟ้านะฮะแต่พี่ชอบสีเขียวนะสีเขียวมันแบบสวย
นี่ ก็สวยนะเอาตรง
แต่พี่ได้สีดำว่ะ นี่ทุกคนสีดำดูแบบเปิดง่าย
ไหนผม
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้มือใช่มันเป็นแบบว่าสีกาไฟเขาอะนะฮะ
อ๋อมันเป็นสีเงา อ่า ปกติไฟมันจะเป็นด้านๆใช่ไหม
ใช่แต่รอบนี้เขาให้มาเป็นแบบ เงาเงาเลยนะฮะตอนนี้
อืมอันนี้เงาเงาเหมือนกัน
แต่แอบตกใจตัวชิปเซ็ตของตัวแท็บเล็ตของเขานะ
อืม
Dimensity 9300 พัทโอ้โหชิปให้แบบว่า
เร็วเนี่ย
โหดมากโหดมากจริงๆนะ อันนี้แอบตกใจเพราะว่า ยังไม่มีข่าวหลุดออกมานะว่า Samsung จะใช้ชิปเซ็ตตัวนี้บนแท็บเล็ตรุ่นไหนนะฮะอันนี้ก็คือแบบค่อนข้างว้าวว้าวมากๆว่ารอบนี้
อ่าฮะ
Samsung ใช้ MediaTek Dimensity 9300 พันซึ่ง ประสิทธิภาพที่เคยทดสอบคะแนน AnTuTu โดยรวมก็1.9 ล้าน แล้วมันก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้งาน AI อยู่แล้วเนาะซึ่งมันตอบโจทย์กับฟีเจอร์ที่ทาง Samsung เขาให้แบบว่าใช้งาน AI แบบเต็มคาราเบลอยู่แล้วนะฮะเรื่องของการใช้งาน AI นี่ก็พี่ว่าน่าจะแบบ เหมาะนะเหมาะกับ
เมื่อกี้คือกดปุ๊บมาปั๊บเลยไม่ต้องรอ
เออ ไม่รอนะแบบปุ๊บแล้วมาปั๊บแล้วเวลาที่เราวาดอะตอนที่เราวงกลมอะ
อืม
มันไม่มีแบบ frame rate ตกเวลาที่เราลากอะไรเงี้ยปกติจะมีแบบ frame rate ตกให้เห็นใช่ไหมแต่ว่ารุ่นนี้แบบไม่มีนะแบบโอ้โห ค่อนข้างแบบสุดยอดมากๆนะทุกคนครับและนี่คือบรรยากาศคร่าวๆของงานแถลงข่าวเปิดตัวนะครับในรอบสื่อนะย้ำว่าในรอบสื่อนะครับของ2 Product ใหม่จากแบรนด์ Samsung นั่นก็คือ Samsung Galaxy S24 FE กับ Samsung Galaxy Tab S10 Series นะครับในรอบนี้ Samsung Galaxy Tab S10 Series ก็เปิดตัวด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่น แล้วก็ ด้วยสเปคที่เขาให้มาเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะประหลาดใจเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของชิปเซ็ตที่เขาให้มานะครับผมใครนะครับผมที่กำลังมองหาแท็บเล็ตที่เน้นใช้งาน AI อยู่ในตอนนี้นะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานองค์กรที่จะต้องไปคุยงานต่างประเทศบ่อยๆ หรือว่าคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยพี่แม็กแนะนำเลยนะครับ Samsung Galaxy Tab S10 Ultra กับ Samsung Galaxy Tab S10 Plus ตอบโจทย์น้องๆแน่นอนนะครับหรือว่าใครอยากจะได้สมาร์ทโฟนที่อยู่ในระดับเรือธงสเปคให้มาจัดเต็มเกือบระดับเรือธงเนี่ยนะครับยังไงก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy S24 FE รุ่นนี้นะครับผมยังไงคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย